สวัสดีจ้า แกรนด์แคนยอนชลบุรี
ขับอยู่บนปาท่องโก๋มุ่งหน้าไปชลบุรี ทางด่วนเส้นนี้ทำให้วิ่งฉิวเลย
โอเคเอมาถึงแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้ว
เข้ามาก็จะมีป้ายบ่งบอกว่าความเป็นมาของแกรนด์แคนยอนชลบุรีเป็นยังไง เดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ
เขาบอกว่าในอดีตเริ่มจากรุ่นปู่ย่าตายายทำอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมาโดยการทำมือ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องมือทุ่นแรง จะมีการพัฒนามาเรื่อยๆ ระยะหลังก็มีเครื่องจักรเข้ามาใช้ จนทำเป็นเหมืองหิน ก็ซื้อที่ดินจากชาวบ้านที่ทำไร่มันไร่สับปะรด เลยกลายเป็นบ่อหินที่มีขนาดที่กว้างและลึกมากขึ้นเพราะมีเครื่องจักร สาเหตุที่น้ำในบ่อมีสีเขียวเนื่องจากพื้นข้างล่างบ่อเป็นบ่อหิน สีน้ำจะเปลี่ยนไปตามภูมิอากาศ บางครั้งน้ำมีสีเขียวใสคล้ายสีเขียวมรกต บางครั้งก็มีสีทึบๆ ประกอบกับพื้นที่ข้างล่างมีตาน้ำ ช่วงหน้าฝนที่ฝนตกทำให้น้ำในบ่อมีตลอดเวลา จากอดีตสู่ปัจจุบันร่วม100 กว่าปี ได้เลิกทำเหมืองหินแล้วจึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีคนถ่ายรูปชมความงามของเหมืองร้าง เอ๊ะมาถึงแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็น ไม่มีแดดร้อน โอ้โห เดินแล้วสบายอกสบายใจ ไกลๆนี่คือแกรนด์แคนยอน เดี๋ยวจะมีภาพซูมนะจ๊ะ ฟ้าสวยมากตรงนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นที่อันตรายใช่ป่ะ
เลย
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เข้าไปข้างใน เอคิดว่าเพราะมันเป็นหน้าผาชันไง ถ้าเกิดเข้าไปแล้วพลาดเนี่ยมันก็จะตกลงไปข้างล่างเลยไปว่ายน้ำเล่น เห็นว่ามันมีทำทางให้รถลงไปข้างล่างนะ เพื่อไปขุดหินได้ ตอนนี้เป็นเหมืองร้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน้ำเยอะเชียว ลมพัดแรงมาก ดูตรงจุดนี้สิ สวยทีเดียว แต่ที่นี่มันลึกมากนะ คงไม่มีคนกระโดดน้ำเล่นหรอก มุมนี้ก็หลบต้นไม้ได้ เห็นแคนยอนชัดๆ ข้างหลังเป็นแคนยอนของชลบุรีนะคะ คิดเหมือนกับตอนที่ไปเดินเล่นไอซ์แลนด์เลย แต่ว่าที่นี่อากาศดี เมืองไทยอุ่น ไอซ์แลนด์เลยที่มันเป็น crater แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน ตอนนี้เหมืองนี้เขาเป็นเหมืองร้างแล้วนะ ก็ปล่อยให้ประชาชนมาเดินเล่นเที่ยวได้ ขอร้องว่า ว้าว มันสวยจริงๆเลย คุ้มค่าแก่การมา มาตอนเย็นๆหน่อยนะ มันไม่ร้อน อีกที่ชมความงาม มาแกรนด์แคนยอนชลบุรีอ่ะ วิ่งเส้นนอกนะ เส้นนอกแปลว่าเส้นที่ติดกับทางรถไฟแล้วก็จอดแล้วก็เดิน อันนี้ไม่ต้องเสียค่าจอดรถแล้วไม่ต้องเสียค่าผ่านทางเข้า ถ้าเป็นเส้นที่เขาคิด 20 บาทอ่ะเขาจะคิดว่าจอดรถฟรีแต่ว่าเป็นทางเข้าของ property เอกชนอ่ะเข้าแล้วเปลืองตังค์ไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์ ข้างหน้านี้เป็นทางเข้านะ ข้างขวามือนี่เป็นทางรถไฟ ด้านซ้ายมือที่มีรถสีขาวจอดอยู่ ถ้าเข้าไปทางเส้นนี้เขาจะคิด 20 บาท เขาไม่ได้คิดค่าชมเว้ย แต่เขาคิดค่าผ่านทาง ตรงนี้จะเป็นร้านที่เขาสร้างบล็อกทางเข้า เราเดินทะลุไปได้เลย ตรงนี้ไม่ให้รถเข้าละ จอดรถตรงนี้ได้ ตัว แคนยอนน่ะ จะอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงข้างหลังต้นไม้อะเดินเข้าไปแล้วสวย
สวนสนเล็กๆ ป่าสนเล็กๆ ที่อยู่ไม่ห่างไกลจากแกรนด์แคนยอนเท่าไหร่นัก จริงๆ ก่อนถึงสวนสนนี้ก็เห็นสวนสนอื่นเหมือนกันนะ ตกเย็นแล้วพระอาทิตย์ทอแสงย้อนลงมาสวยมาก มีเสียงนกนิดหน่อย เวลาชมธรรมชาติ ก็คิดอยู่นานเอ๊ะ จะถ่ายรูปตัวเองยังไงให้เห็นต้นสนก็ได้มุมนี้แหละ จริงๆ ก็รีบถ่ายรีบไปนะ เพราะว่ามันเงียบอ่ะ ดูสิไม่มีคนเลย แต่ถ้ามีคนเราคงต้องรีบเห็น เขาว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง เห็นป่าสนแบบนี้แล้วคิดถึงประมาณพวกสวนสนแคมปิ้งแถวราชบุรี มีลานกางเต็นท์ มีร้านกาแฟภายใต้สวนสน นั่งดื่มกาแฟเงยหน้ามองฟ้า
ชลบุรีก็มีสวนสนแม้ว่าจะไม่ติดกับทะเล แต่ขอแนะนำว่าอย่ามาดีกว่า มันเงียบและเปลี่ยวมาก โชคดีที่ไม่มีหมา เขาบอกว่ามันมีหมา แต่เราไม่เจอหมา เราจะรีบเห็นแล้ว